สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับอยากจะมาให้คำแนะนำในการเลือกซื้อ MacBook นะครับมีหลายคนนะครับมาปรึกษาผมเยอะมากๆนะครับโดยเฉพาะน้องๆหลายๆคนเลยที่อยากจะมาลองใช้ MacBook นะฮะก็อยากจะรู้ว่าเลือกสเปคแบบไหนดีนะครับที่เหมาะกับการใช้งานนะครับอันนี้ผมจะพูดในส่วนของการเป็น dev แล้วกันแต่จริงๆอ่ะก็ใช้ในงานอื่นได้เหมือนกันนะครับ ผมพูดก่อนว่าไอ้ MacBook เนี่ยมันจะมี MacBook Air กับ MacBook Pro ใช่ไหมครับ ซึ่ง MacBook Air เนี่ยจริงๆผมก็แนะนำให้สำหรับคนที่แบบใช้งานทั่วๆไปทำงานทั่วไปเลยแต่เขียนโปรแกรมก็ได้เหมือนกันนะ แต่อาจจะต้องไปอัพแรมอะไรเพิ่มนิดนึงถ้าทุกคนอยากจะแบบให้มันมีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นนะครับ แต่ถ้าเป็นไปได้ผมอยากแนะนำให้ทุกคนซื้อ MacBook Pro นะครับ ซึ่งนี่ทุกคนเข้ามาดูในเว็บนะครับทุกคนก็จะเห็นว่าตอนนี้มันเป็น ชิป M3 แล้วนะครับเดี๋ยวผมยกตัวนี้มา ให้ดูนิดหนึ่ง อันเนี้ยเป็น MacBook Pro ที่ผมซื้อมาตอนปี 2022 ก็คือเป็นชิป M1 นะครับ ซึ่งตัวนี้ตัวท็อปเลย M1 Max นะฮะ RAM 64 SSD 1 TB อันนี้นะครับก็ เน้นใช้งานล้วนๆเลยอันนี้คือซื้อมาตัวจบเลยทีเดียวใช้ยาวๆนะครับก็เหมือนกันอันเนี้ยอยากจะให้ทุกคนถ้าจะซื้อนะอยากให้ซื้อทีเดียวแล้วจบนะครับเพราะว่า1ไอ้ MacBook เนี่ยมันราคาค่อนข้างสูงแต่ถ้าใครทำงานเองหาเงินเองได้จะซื้อแพงขนาดไหนก็ซื้อไปเถอะเหมือนผมเนี่ยนะฮะอยากได้ก็ซื้อไปแต่ถ้าน้องๆคนไหนกำลังเรียนอยู่หรืออะไรเงี้ย พี่ก็แนะนำว่าจริงๆถ้ามีงบนะฮะมีงบก็ซื้อเลยMacBook Pro RAM สัก 16 หรือ 32 นะ SSD ก็สัก 500 อัพหรือ1 เทก็แล้วแต่เลยนะครับแต่ถ้าน้องๆคนไหนที่แบบว่า อยากจะได้แบบขอเงินพ่อแม่อยู่นะฮะก็อยากจะให้คุยกับพ่อแม่ดีๆเพราะว่าถ้าพ่อแม่เห็นราคาเนี่ยเขาอาจจะช็อกได้นะครับผม แต่ว่าก็แล้วแต่นะอันนี้ก็แล้วแต่เราจะไปคุยกับครอบครัว กับใครอะไรยังไงนะครับทีนี้เรามาเข้าเรื่องกันต่อนะครับก็คือสเปคที่อยากจะแนะนำนะครับจริงๆสเปคเนี่ยถ้าเป็นไปได้อยากให้ทุกคนเนี่ยจริงๆมันก็ใช้ชิป M3 ใช่ไหม ก็มันจะเป็น CPU 8 core ใช่ไหมครับเดี๋ยวผมดูก่อน CPU น่าจะ8 core แล้วก็ GPU น่าจะ10 core นะฮะจริงๆอ่ะมันแรงอยู่แล้วนะครับนี่นะ นี่นะครับซึ่งถ้าเป็นตัว MacBook Pro นะครับรุ่น 14 นิ้วนะราคาถูกสุดก็จะอยู่ที่ 59,000 แต่ก็จะได้หน่วยความจำ8 GB ถ้าเป็นไปได้อยากให้เอาตัวนี้นะครับก็คือ CPU 8 core GPU 10 core หน่วยความจำ 16 นะฮะแล้วก็ตัวจัดเก็บข้อมูล SSD 1 TB นะครับหรือจะเอาสัก 500 ก็ได้ เนี่ยมันก็จะมีหลายราคาเลยนะครับผม นะครับผมประมาณนี้นะ หรือว่ารุ่น 16 นิ้วนะครับ จริงๆถามว่าขนาดหน้าจอเนี่ยเลือกยังไงดี อันนี้ถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากให้ทุกคนไปลองเดินดูนะครับไปเดินดูว่าหน้าจอ 14 กับ 16 นิ้วเนี่ยเราชอบอันไหนนะฮะ อย่างเครื่องนี้ก็ที่ผมซื้อมา 16 นิ้วนะครับผม ซึ่งจริงๆเนี่ยเรื่องสเปคนะฮะ ถ้าใครเอามาทำงานแบบว่าตัดต่อหรือว่าเขียนโปรแกรมเขียนโค้ด แล้วมันต้องมีการ run ซอฟต์แวร์อะไรหลายๆตัวเปิดแท็บดูหาโค้ดหาบั๊กอะไรเงี้ยนะครับ ก็นั่นแหละแนะนำแรมสักประมาณ 16 16 ได้ดีเลยนะครับ แล้วก็ SSD อาจจะอยู่ที่สัก 500 up ก็ได้ 512 เนาะนะครับ หรือใครถ้าแบบมีงบเพิ่มอีกนิดนึงก็อาจจะอัพเพิ่มเป็น 1 เทเลย แบบนี้ก็ได้นะครับผม ซึ่งก็นี่ครับเป็นคำแนะนำนะฮะที่อยากจะมาแนะนำทุกคนนะในการเลือกซื้อใครใช้งานทั่วไป ก็เลือก MacBook Air ก็ได้ เพราะว่าราคามันจะถูกลงกว่าแบบ MacBook Pro เยอะมากๆเลยนะครับ MacBook Air ถามว่าใช้ในการทำงานแบบเขียนโค้ดทำอะไรได้ไหมทำได้เหมือนกันนะ แต่อาจจะแบบด้อยในเรื่องของการระบายความร้อนนิดนึง เพราะว่าเขาไม่ได้มีการระบายความร้อนที่ดีเท่า MacBook Pro นะครับ แต่นั่นแหละคือ ใครที่ทำงานนะฮะทำงานเองหาเงินเองได้จะซื้ออะไรก็ซื้อไปนะครับ เพราะว่าเราทำงานเราซื้อเนี่ยอุปกรณ์การทำงานมันคือการลงทุนนะ อย่างผมลงทุนจริงๆถามว่าคืนทุนยังก็คืนแล้วนะ เพราะว่าเครื่องนี้ซื้อมาแสนกว่าบาทก็คืนทุนแล้วนะครับผมMacBook เนี่ยจริงๆมันเหมาะกับคนทำงานจริงๆนะ ถ้าใครเป็นน้องๆนักศึกษาหรือว่าอะไรเนี่ยค่อนข้างบางทีผมรู้สึกนะว่าราคามันอาจจะสูงสำหรับเด็กๆอยู่นะฮะสูงเลยแหละนะครับ เพราะว่าเขาทำมาให้สำหรับคนทำงานนะ ขึ้นชื่อว่า MacBook Pro นะครับ แต่ใครที่สนใจมีงบอยากซื้อมาใช้ อันนั้นก็ไม่ได้ว่ากันนะครับผมอยากได้ก็จัดประหยัดทำไม ก็ประมาณนี้แหละนะครับทุกคนในการเลือกซื้อ MacBook นะครับ ก็จะเห็นว่าจริงๆมันเลือกไม่ยากหรอก ก็แรมสัก 16 อัพนะฮะ SSD สัก 500 512 นะครับ แล้วก็อาจจะหน้าจอสัก 16 ก็ได้นะ ผมว่า อันนี้อยากแนะนำถ้าเป็นส่วนตัวผมสมมุติว่าผมจะซื้อ MacBook Pro ในปีนี้นะ ก็ตามนี้เลย ใครจะเอาสเปคตามนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าเราซื้อมาทีเดียวเราใช้ยาวๆนั่นเองนะครับ ก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะครับ ยังไงใครที่อยากจะซื้อมาใช้อยากลองนะครับ อย่าลืมนะว่าเราซื้อครั้งเดียวเนี่ยมันคือการลงทุนนะ ดังนั้นตัดสินใจดีๆนะครับ แล้วก็หาข้อมูลเพิ่มเติมก็ได้ อันนี้คือแค่เป็นคำแนะนำนะ ส่วนทุกคนจะซื้อสเปคอะไรเนี่ย อันนั้นก็แล้วแต่ทุกคนเลยนะครับผม แต่ก็ตามนั้นใครจะทำตามแบบที่ผมบอกก็ได้สเปคที่พูดมาเมื่อกี้นี้นะครับ ก็คือ RAM 16 SSD 512 นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับผม หากชอบวิดีโอนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะฮะ แล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับ และเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ